เงียบๆนะจูดี้ <laughs> สวัสดีครับพบกับผมนะครับมิสเตอร์ Mua Mark วันนี้ Mua Mark นะครับจะมาลับลวงแฉ อะไรนั่นก็คือขนมนั่นเองครับผมที่ทำได้มีข่าวออกมาว่าทานแล้วไส้บิด ทานแล้วไส้บิดจริงไหม ทำไมนกกูเหมือนไม่ค่อยรู้เรื่องอะไรกับกูแล้ววะ โอเคเรื่องของมึงและนกปัญญาอ่อนเอาละครับอันดับแรกนะครับสิ่งที่ Mua Mark จะทำในวันนี้ก็คือ Mua Mark จะให้ทุกคนได้ดูครับในบรรดาของทั้งหมดที่ซื้อมาตอนนี้มีทั้งของปลอมและของแท้อยู่ด้วยนะครับไม่รู้หรอครับว่าจริงๆแล้วเนี่ยขนมในปัจจุบันเนี้ยโอ้มันเลียนแบบกันค่อนข้างแบบชนิดที่ว่าออกมารูปลักษณ์เหมือนกันเลยครับนี่อย่างนี้เลยออกมารูปลักษณ์เหมือนกันเป๊ะเลยนะครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นมันกลับมีผลร้ายและผลเสียดังนั้นมันมีผลเสียยังไงเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับผมของปลอมกับของแท้นะครับมีความต่างกันค่อนข้างมากนะครับอันดับแรกเลยคือส่วนผสมนะครับแต่ว่าส่วนผสมเนี่ยเราไม่สามารถจะรู้ได้จริงนะครับเพราะว่ามันอยู่ในแพ็กเกจอะ คืออย่างนี้ครับของทั้งหมดที่เห็นตรงนี้นะครับมันมีทั้งของแท้ของเทียมปนกันนะครับเพราะงั้นวันนี้ Mua Mark สั่งมานะครับพร้อมกันเลยให้ทุกคนได้ดูกันนะครับอันดับแรกครับวิธีแยกแยะอย่างที่หนึ่งนะครับก็คือว่าเราต้องดูในช่องทางการสั่งนะครับซึ่งมันมีเขียนอยู่แล้วครับว่าของแท้ครับถ้าเราเสี้ยนทะลึ่งไปซื้อของปลอมมามันก็กระไรอยู่นะครับเพราะของแท้มันจะเขียนอยู่แล้วว่าของแท้พอเวลามันมาถึงเสร็จปุ๊บนะครับอันดับแรกเลยที่เราจะรู้ได้ง่ายเลยนะครับนั่นคือยี่ห้อครับผมเรามาดูกันมียี่ห้อไหมนี่มียี่ห้อ ไอ้นี่มียี่ห้อนี่ นี่ยี่ห้อเยอะเลยนะฮะ อันนี้มียี่ห้ออันนี้ก็มียี่ห้อนะฮะแล้วดูนะครับมียี่ห้อเยอะเลยครับทุกอันเนี่ยแทบจะเรียกว่ามียี่ห้อได้ยกเว้นอันนี้อันนี้ไม่มียี่ห้ออันนี้คือเกรดรองต่ำเอ้ยไม่เกรดต่ำสุดนะอย่างเงี้ยไม่มียี่ห้อเกรดต่ำสุดนะเราแยกง่ายๆครับอันนี้มียี่ห้อนะมาดูกันนะฮะ อันนี้มียี่ห้อนะครับวางไว้นี่นะครับอันนี้มียี่ห้อวางไว้นี่มียี่ห้อและอันนี้มียี่ห้อนะครับไอ้นี่ มียี่ห้อนะครับจะเห็นว่า2อันนี้ตัดทิ้งได้เลยครับของปลอมของที่ไม่มียี่ห้อคือของปลอมครับ ถูกไหมเนี่ยไม่มียี่ห้อไม่มีอะไรเลยครับอันนี้คือของปลอมแน่ๆ 100% แพคเกจจิ้งพังอีกต่างหากครับของแท้ส่วนใหญ่เนี่ยเขาก็จะดูแลเรื่องแพคเกจจิ้งดีนะแต่เนี่ยคือพังง่ายมากเลยเพราะงั้นตัดทิ้งออกไปจากระบบนะครับพวกนี้กินไม่ได้นะครับกินไปอันตรายมากครับทีนี้ต่อมานะครับเรามาดูตัวของยี่ห้อกันต่อนะครับ ยี่ห้อจีนครับนี่เลยอันดับแรกเลยฮะต่อมาเลยฮะอันดับต่อมาคือยี่ห้อจีนเห็นไหมฮะ นี่ยี่ห้อจีนนะครับขนมเนี่ยมันมีสัญชาติของมันอยู่นะครับ จีนมาแบบชัดๆอย่างนี้พูดยากครับดูจากแบรนด์ครับเพราะว่าแบรนด์เนี่ยเวลาเราเลียนแบบนะครับถ้าเรารู้จักโลโก้แท้ๆเนี่ยโลโก้แท้ๆมันเลียนแบบไม่ได้ถ้าเลียนแบบปุ๊บมันจะผิดลิขสิทธิ์ทันทีครับเพราะงั้นเราต้องรู้จักยี่ห้อของมันครับซึ่งยี่ห้อของแท้มันคืออันนี้ครับนี่คือยี่ห้อที่แท้จริงของเขานะครับ ชื่อว่า ฟลอลี ทโลลีอะไรสักอย่างนะครับทโลลีทโลลีทโลลีเนี่ยประมาณนี้มันชื่อประมาณนี้ผมก็ไม่รู้ชื่ออะไรนะในขณะเดียวกันนะครับมาดูยี่ห้ออื่นบ้างชื่ออะไรนะครับนี่ เทอริ อารมณ์นี้นึกถึงอะไรครับ น้ำซอสเทอริยากินะฮะ อันนี้อ่านไม่ออกครับแต่เขาเรียกแต่มันมีชื่อภาษาอังกฤษอยู่ด้วยนะ เดียเดทอ๋อไม่ใช่เดียดาด้า ผมไม่เคยได้ยินชื่อนี้มาก่อนเดียดาด้านะครับ อันนี้โอ้ packaging ออกมา ก็แย่แล้วครับโอ้น่ากลัวว่ะเฮ้ยเดียดาด้าเหมือนกันครับอันนี้เดียดาด้า ครับผมอันนี้ไม่ใช่เดียดาด้านะครับอันนี้คือ โอ้โหผมอ่านไม่ออกนะครับยี่ห้ออะไรวะเนี่ย อะไร X O ช่างหัวมันแล้วนะครับผมอ่านไม่ออกสรุปแล้วนะครับยี่ห้อที่เป็นยี่ห้อชื่อแท้จริงของแบรนด์นี้ก็คือยี่ห้อนี้นะครับซึ่งเป็นยี่ห้อเนี่ยที่ได้รับการได้รับการรับรองว่าปลอดภัยนะครับนี่คือยี่ห้อนี้นะครับเพราะด้วยส่วนผสมที่แตกต่างกันนะครับแน่นอนว่าเราไม่สามารถที่จะวิเคราะห์ส่วนผสมได้เราต้องซื้อมาก่อนถึงจะสามารถวิเคราะห์ได้จริงไหมครับเอาละครับเดี๋ยวเราจะมาทดสอบกันนะครับระหว่างของแท้นะครับกับของเทียมนะครับว่ามันต่างกันยังไงนะครับมาดูกันนะครับอันดับแรกครับเดี๋ยวขออนุญาตแกะนิดนึงฮะของแท้ ของแท้มันต้อง นี่คือของแท้นะครับอุ้ยเป็นเยลลี่ละลายโอ้โห โอ้โห คุณพระนี่คือของแท้นะครับเนี่ยมันแตกออกมาได้ครับ ด้านในมันเป็นเยลลี่นะฮะ ว้าวนะครับอันนี้คือของแท้นะครับละลายมาเลยวะ เอาละครับอันนี้คือของแท้นะครับเนี่ยมันจะออกมาเป็นอย่างนี้คือเยลลี่ครับด้านในเนี่ยจะเป็นเหมือนคล้ายไส้ของมันนะครับเดี๋ยวเราจะแกะของแท้เพิ่มอีกอันนะฮะ เดี๋ยวนะครับขอดูชื่อก่อนใช่ว่าของแท้ของแท้ <laughs> นะครับ ช่วงนี้อากาศร้อน41องศานะครับละลายหมดเยลลี่ผม นะอันนี้คือของแท้เหมือนกันนะครับ โอ้ น่ากลัวเหลือเกินนะครับเป็นลูกตานะครับโอ้อันนี้ไส้แบบออกแนวสีส้มนะฮะคล้ายๆรสส้มเลยฮะได้กลิ่นส้มด้วยนะครับเนี่ย ว้าวนะครับ โอ้คล้ายๆกับสตรอเบอรี่นะฮะอันนี้เป็นสตรอเบอรี่ทีนี้เดี๋ยวเราจะมาดูของเทียมกันบ้างนะครับอันนี้คือของแท้จบแล้วนะครับเดี๋ยวเรามาดูของเทียมกันนะครับว่าต่างกันหรือเปล่านะครับ โดยลักษณะจากภายนอก สงสัยว่าไม่ต้องเผาแล้วมั้งแม่งละลายหมดแล้ว ของเทียม ปลอมตั้งแต่แพคเกจจิ้งแกะยาก นี่คือของเทียม ด้านในครับจากกายภาพนะครับเหมือนกันหรือไม่ครับมาดูกัน ชำแหละให้ดูนะครับ ไม่มีไส้ครับ มันไม่มีไส้เลย มันแปลกประหลาดมากครับโอ้โหติดหนึบ หนักกว่าอันเมื่อกี้อีก <laughs> นะครับอันนี้เดี๋ยวเราแกะอีกอันนึงนะฮะให้ดูนะครับ มาดูกันเลย นี่ ต้องให้ผู้ช่วยนี่นะครับ อันนี้จะค่อนข้างแน่นนิดหนึ่ง นะฮะอันนี้ คล้ายๆเลยเนาะคล้ายๆไอ้อันเมื่อกี้ของแท้เนาะแต่เดี๋ยวเราแกะดูข้างในครับ โอ้โหเหนียวมากครับ คุณพระแต่ตัวนี้มีไส้ครับ แต่คือมันเหนียวมากอ่ะมันเหนียวเหมือนกับมันไม่ใช่มันไม่ใช่เจลาตินมันเหมือนยางมากครับดูสิ โอ้โห คือเด็กกินเข้าไปครับคือผมว่ามันไม่มีทางย่อยได้เลยดูสิ โอ้โหคือแค่แกะก็รู้ครับมันไม่ใช่ของที่สามารถละลายได้ครับเนี่ย มันเหนียวมากนะครับ โอ้โหตายละคืออันนี้คือถ้ากินเข้าไปเนี่ยคือผมว่าอันตรายมากเลยโอ้โหไส้บิดแน่นอนนะ 100% เลยเดี๋ยวแกะต่อเลย ดูอันอื่นบ้างนะฮะหลายยี่ห้อเราซื้อมา เอาไม่ออกไว้โอเคออกละ เดี๋ยวดูนะครับอันนี้ยี่ห้อ เดียวกันเลยนะ เนี่ยนี่ผมใช้แรงในระดับหนึ่งเลยนะ แล้วมันไม่ได้หลุดง่ายๆครับดูสิครับดูสิดูสิ มันไม่ง่ายนะที่จะหลุดออกมาครับนี่คือคล้ายๆยางมากกว่านะครับมันไม่ใช่เจลาตินแล้วนะเนี่ย นี่คือแบบดึงให้ดูมันยังไม่ขาดนิ้วผมเจาะเลยเนี่ยกว่าจะขาดคือใช้เวลามากครับเพราะงั้น นี่มันไม่ใช่ของที่กินได้ครับเนี่ยคืออาหารหรือขนมที่มันไม่ได้มาตรฐานนะอันตรายมากอีกอันนึงเดี๋ยวมาจะแกะให้ดูอีกอันนึงโอ้โหดูมือผมเลอะเหนียวเนอะไปหมดเลยนะครับของปลอมโอ้โหตัวนี้เป็นยังไง มาจากหลายยี่ห้อ ตัวนี้นะครับ มีความใกล้เคียงกันนะครับแต่ว่าตัวแพคเกจจิ้งอ่ะมันไม่เหมือนกันลองสังเกตนะแพคเกจจิ้งตัวนี้เห็นไหมครับถ้าเป็นของแท้มันจะติดกับลูกตาเลยเห็นปะนะครับเดี๋ยวให้ดูอันนี้ของแท้นะเนี่ยครับมันเป็นเยลลี่ครับแต่ของปลอมมันไม่ใช่ครับมันทำแบบนั้นไม่ได้ครับไม่งั้นคือต้นทุนมันจะสูงมันก็ใช้วิธีการคือสกรีนใส่นี่แม่งเลยนะครับแล้วก็ได้มาออกมาเป็นอย่างนี้ แต่อันนี้กลับคล้ายๆกับตัวนู้นครับมีความนิ่มมากกว่าครับเห็นไหมครับลักษณะการปลอมมีปลอมหลายรูปแบบนะครับหลอกคนอื่นหลอกแพคเกจจิ้งหลอกตัวเองนะครับโอ้โหออกมาเยอะแยะมากมายฮะหลายแบบเลยแต่อันนี้มันน่ากลัวเหลือเกินนะโอ้ยเลอะมือไปหมดเลยว่ะ เอาละครับอย่างที่บอกครับพวกนี้มันย่อยไม่ได้นะครับมันเป็นสีอะดูสินะครับเนี่ยติดเลยนะครับเนี่ย มันเป็นสีและอันนี้คือเหมือนยางเลยนะครับเนี่ยกินเข้าไปเนี่ยตายแน่นอน 100% เพราะงั้นถ้าวันนี้นะครับ Mua Mark แนะนำเลยนะครับก็คือว่าอย่าได้ลิลองนะครับกับขนมที่บางทีแล้วเฮ้ยไม่มีแหล่งที่มาที่ชัดเจนนะครับอันนี้มันอันตรายมากๆเลยเดี๋ยวเราแกะอีกอันนึงให้ดูนะครับเป็นสีเหลืองนะครับอันนี้ นี่โอ้โห ตัวนี้ก็เหมือนกันครับมันเหมือนยางอ่ะ ดูสิมันเหมือนยางครับ มันเหมือนยางว่าของกินอะดูสิ โอ้โหนี่คือ มันไม่ใช่เยลลี่ครับมันไม่ใช่เจลาตินเลยนะครับพวกนี้เจลาตินเนี่ยเวลาเราละลายครับผ่านพวกแบบ หม้อกระทะอะไรพวกนี้มันละลายเป็นน้ำได้แต่นี่มันไม่ใช่ครับ อันนี้มันเป็นยางนะครับมันคล้ายๆยางมากกว่าเห็นไหมครับเนี่ยคือกินเข้าไปนี่ให้โทษมากเลยครับอันตรายมากเลยนะครับ น่ากลัวจริงๆนะครับเนี่ย อันตรายนะครับห้ามกินโดยเด็ดขาดนะครับโอ้โหไม่น่าใช้ได้เลยของจริงมาดูเยลลี่นะครับนี่มาดูเจลาตินจริงๆนี่ไม่ต้องละลายน้ำแค่โดนความร้อนเนี่ยมันก็ละลายเป็นน้ำแล้วครับมันคือส่วนผสมของอาหารที่แท้จริงเอาละครับไม่แน่ใจว่าตอนนี้เนี่ยMua Markไม่รู้ทดลองยังไงดีนะครับให้ทุกคนได้รู้ว่ามัน เป็นของแท้ของเทียมเอาอย่างนี้ครับเดี๋ยวMua Markจะลอง ทำใหม่นะครับแล้วก็เดี๋ยวส่งให้คนข้างบ้านดู <laughs> เอาละครับเดี๋ยวตอนนี้เราจะเอาตัวของปลอมเนี่ยนะครับที่มันไม่ใช่เยลลี่เนี่ยนะครับเรามาเสียบไม้นะครับแล้วเดี๋ยวมันจะเผาไฟดูซิว่ามันจะมีลักษณะเป็นอย่างไรนะครับเพราะว่าพวกนี้ ถ้าเป็นเจลลี่จริงๆเนี่ยมันละลายได้ถูกไหมมันละลายโดยผ่านความร้อนได้แต่เมื่อไหร่ก็ตามเนี่ยที่มันไม่ใช่ของจริงนะเราใช้คำว่ามันไม่ใช่ของจริงเนาะ ลักษณะของมันเนี่ยจะต้องไม่สามารถที่จะละลายได้แบบปกติแน่ๆเลยมันต้องละลายอีกรูปแบบหนึ่งแน่ๆเลยเดี๋ยวมาดูกัน ขออนุญาตเปิดเลย ดูนะครับเกิดอะไรขึ้น เฮ้ยไม้ไหม้อ๋อไม่ใช่ผิดวัตถุประสงค์เอ้าเฮ้ยไม้กูไหม้ก่อน เฮ้ย มันเดือดเผาไหม้นะครับ มันไม่ได้ละลายเป็นเจลลี่ ชิบเองเดี๋ยวกูวางแผนเผาบ้านตัวเอง เอาละครับมาดูนะครับมาดูอันนี้กันนะครับเห็นไหมครับว่ามันออกเป็นสีไหม้นะครับ น่ากลัวมาก มันออกเป็นสีไหม้เห็นไหมครับ มันไหม้เลยอ่ะ ไหม้มากนะครับไหม้มากน่ากลัวจริงๆนะครับ นี่มันไม่ใช่ของที่กินได้นะครับดูก็รู้เลยอุ้ยมันเริ่มไหลแล้วเลยไหล นะครับมันเหมือนยางมากกว่านะครับที่ไหม้ได้แบบนี้ครับ ซึ่งถ้าเกิดเป็นเจลลี่ปกติเดี๋ยวเรามาดูกันกรอบเป็นพลาสติกเลยนะครับเนี่ยกลิ่นมันเป็นพลาสติกอ่ะ
กลิ่นเหมือนยางเลยนะ
กลิ่นมันเหมือนเป็นพลาสติกเหมือนเป็นยางมากเลยของแท้นะครับไม่รู้ว่าMua Markจะอธิบายยังไงดีคือตอนนี้มันละลายไปส่วนหนึ่งแล้วเดี๋ยวลองดูแล้วกันนะครับเดี๋ยวลองดูอ่ะลองดู เย้ย นี่ครับ นี่ครับมันละลายเป็นน้ำครับ เห็นไหมมันละลายเป็นน้ำมันไม่ได้เผาไหม้ครับมันไม่ใช่พลาสติกแต่มันละลายเป็นน้ำคือมันคืนสถานะในลักษณะที่มันเป็นเยลลี่นะครับเห็นไหมเนี่ยมันคือเยลลี่คือกินได้เนี่ย เห็นไหมครับ แต่ลองเปรียบเทียบอันนี้ เฮ้ยมันไหม้แบบพลาสติกไหม้ เห็นไหมครับนี่คือความต่างกันเลยระหว่างสองอย่างเจลาตินของจริงนะครับกับพลาสติกเผาชัดๆเป็นเปลือกขึ้นมาเลยครับนี่เห็นไหมโอ้โหอันตรายมากๆครับกินเข้าไปไม่ได้ได้ไงฮะเมื่อมาคิดว่าเดี๋ยวจะเอาอันนี้ครับเดี๋ยวจะเอาขนมอันนี้ฮะเอามาทำใหม่ขึ้นมานะฮะเดี๋ยวส่งให้คนข้างบ้านเอาไม่ใช่ล้อเล่น <laughs> นะครับเนี่ยครับคือกินไม่ได้ครับอันตรายมากครับเพราะงั้นเวลาจะเลือกทานอะไรก็หมั่นดูดีๆก่อนนะครับไม่งั้นเดี๋ยวจะหาว่า Mua Mark ไม่เตือน โอ้โหน่ากลัวจริงๆครับสำหรับขนมชิ้นนี้ กินไม่ได้จริงๆนะครับ โอ้ซื้อมาซะเยอะเลยอ่ะ มีทั้งของแท้ของเทียมอันนี้น่าจะของแท้นะครับถ้าจำไม่ผิดนะครับอันนี้เป็นเยลลี่อย่างที่บอกนะกินได้นะฮะ ส่วนอันนี้ไม่รู้ไว้ทำอะไรนะครับเดี๋ยวให้คนข้างบ้านแล้วกันครับนะ <laughs> ว่าที่บ้านกูมีของกินเยอะแยะมากมาย กลับมาสู่ back to basic people อะไรวะ ฮามิโน่หรือน้องหมี ฮามิโน่รสโคล่านี่สิของชอบของ Mua Mark ว่าแล้วก็แดกต่อ จบ